วิธีพูดกับคู่รักเรื่องเงิน วันนี้ดร.ดาร์ลิ้งจะมาบอกนะคะว่าเราจะใช้วิธีไหน ในการคุยกับคู่รักไม่ให้ความสัมพันธ์นั้นมีปัญหานะคะ เพราะว่าเงินมันมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตและก็การใช้ ชีวิตคู่กับคู่รักนะคะ เริ่มต้นจากการที่เลือกสถานที่ให้เหมาะสม ให้ทั้งสองคนนี้รู้สึกสบายใจผ่อนคลาย แล้วค่อยคุยเรื่องเงินนะคะ บอกจุดประสงค์ของการคุยให้ชัดเจนว่าเราจะคุยเรื่องเงินเพื่ออะไร เพื่อแก้ปัญหาเรื่องการเงินเรื่องหนี้สิน หรือเพื่อวางแผนการเงินในอนาคต หรือเพื่อที่จะ สร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ใช้ภาษาที่ชัดเจนและเข้าใจง่าย ให้ตั้งใจฟังอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วเริ่มคุยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันอยากจะคุยเรื่องเงินกับคุณหน่อย เพื่อที่จะได้วางแผนในอนาคตร่วมกัน ฉันกังวลหนี้สินของเราอยู่นะ เราจะมีวิธีแก้ไขหรือ หาวิธีที่เหมาะสมแก้ไขกันยังไงดี ฉันอยากรู้ว่าเธอมีความคิดเห็นยังไง มีการวางแผนการใช้เงินยังไงเพื่อที่จะให้เรา มีเป้าหมาย ลองคุยกับคนรักอย่างเปิดอกและเข้าใจตรงไปตรงมานะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดร.ดาร์ลิ้ง รักทุกคนนะคะ